สวัสดีครับนี่อยู่ช่องบังเช่นเดิมครับเพื่อนนะเดี๋ยวอยู่ในเกมอ่า Candy Bonanza นะทุกคนนะเออก่อนรับชมก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ใครช่องบังเลยจ้ะ ทุนห้าร้อยเหมือนเดิมทุกผู้ชม bet ห้าไปเลย ลุยท่านผู้ชม ยังไง สวยวายมาเยอะแหละ อืมห้าเจ็ดบาทเริ่ม ยังไง ไหลไหม สวย มับก็ให้โอ้โหไม่มากกว่าโยม แปดสิบหกบาทโยมไม่แย่ไม่แย่ ไหลอยู่ไหลอยู่ เฮ้ยมาดิ ว้ายหลอกท่านผู้ชม คูณสามไปดิ สวย จัดไป น้อนๆ เจ็ดหมุนนิดนึง สวย ห้าหมุนท่านผู้ชม สวย คูณสอง เออเออไหลนั่นแน่ คูณสามไป สี่หมุนท่านผู้ชม สองหมุนท้ายจ้า คูณห้าไปดิท่านผู้ชม หมุนสุดท้าย อ่าได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ อืมโอเคไม่แย่ท่านผู้ชมวันนี้ ผมซับขนมหวานท่านผู้ชม ไปต่ออุ้ย ยังไง มับเขาให้ท่านผู้ชมคูณสองไปสามสิบห้าบาท เจ็ดสามสวย อือหือโอเคถือว่าไม่แย่ท่านผู้ชม ไหลเรื่อยๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้จ่ายแพงมาก มาดีอยู่วันนี้ท่านผู้ชมเอ้ยยังไง โอ้ยนึกว่าจะไหล อืมเหงาซะแล้วท่านผู้ชม โหใจน่ารักว่ะท่านผู้ชม วาย โอ้ย แปดบาท สิบสอง อ่า free spin ท่านผู้ชม ไป สวย โอ้ย นึกว่าจะไหลยากกว่านี้ ยังไง อืมสี่สิบบาทได้อยู่ ไม่แย่เลย นี่เต็มแผงคูณหกไปเก้าสิบเก้าบาท สวย เลขสวย แก้วท่านผู้ชมเก๋อยู่ หนึ่งหนึ่งสามท่านผู้ชม โอเค สวยท่านผู้ชม สองศูนย์เจ็ดครับ โอ้โห เต็มแผงไปดิ เดี๋ยวลองขยับเบ็ดนะท่านผู้ชมนะ พอมีทุนแล้ว สามสิบสี่บาทท่านผู้ชม ลองยัดเบ็ดยี่ก่อนเผื่อมันจ่ายท่านผู้ชม เต็มแผงสวย สวยท่านผู้ชม โอ้โห ใครมาช่วยท่านผู้ชม แม่งจ่ายเฉยท่านผู้ชม ยังไง โอ้ยน่ารักเกิน โอ้ยยังเหงาลูกยังเหงายังเหงายังเหงา เบ็ดแพงยังเหงาลูก เบ็ดแพงยังเหงาลูกเบ็ดแพงยังเหงา หกสิบสี่สวย สวยร้อยหกสิบสวยนน โอ้โหสวยท่านผู้ชมสวย อย่างนั้นอย่างนั้นโอ้โหหวานเจี๊ยบ วายมา อย่างนั้นแหละท่านผู้ชมคูณสามไป โอเค หกสี่สองท่านผู้ชม เอาเรื่อง วายมาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นท่านผู้ชม อย่างนั้นสวย คูณห้า โอ้โห หวานเจี๊ยบท่านผู้ชม อย่างนั้นแหละยังไง โอเคท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะลั่นแล้วต้องหนีแล้วท่านผู้ชม ต้องหนีแล้วท่านผู้ชม สวยละวันนี้ เอาอีกทีนึง หมับค่ะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ไหลดีจัด โอ้โหนี่มันวันของบังท่านผู้ชม อ่ะไปติดลมใช่ไหมโยม ยังไงยังไง โอ้ย เอ้ยโอ้โหดีแถบอันนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะชมนะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องบังนะจ๊ะสำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ